I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening?
ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมเองนะครับสุราเทส คือวันนี้เราจะมาสอนเรื่อง คือผมจะมาสอนสร้างจรวดเนาะ สร้างจรวดกับ เอ ที่ปั๊มของง่ายๆเนาะ คือทุกคนอาจจะว่า มันอาจจะสร้างง่ายก็ได้แต่ มันอาจจะยากลำบากสำหรับคนที่นั่นเนาะ มาเอาล่ะเราจะมาสร้างจรวดกันก่อนนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือ ครับ คือสิ่งที่เราต้องเตรียมคือ บล็อกเหล็ก สลาม สลามมีใส่ เอ สลาม แล้วก็ ไป แล้วก็อันนี้ อันนี้ตามนะครับ นี่ก่อน สร้างห่างกันนะครับห่างกัน ประมาณนี้ แบบหนึ่ง เอ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็สลามทับไป เราให้มาชนกันตรงกลาง พอชนกันตรงกลางปุ๊บเราก็ ตัวนี้ลงไป แล้วก็เอานี่ สลามไว้ข้างๆนี้เลยครับ แล้วก็ขึ้นมาสองบล็อก เราก็ ไอ ตัวนี้นะครับ คือผมก็เรียกชื่อไม่ถูกหรอกเนาะ นี่ลงไปเลย ต่อมา เราเออ นี่ไปต่อทุกด้านเลยนะครับทุกด้านที่เราทำไว้ ให้ทุกด้านเลยนะ แบบ เกะกะอย่าฆ่าทิ้งนี่ เสร็จแล้วแล้วก็เราก็จุดไฟข้างล่างเนาะคือมันง่ายมากครับนี่ อ่าเรียบร้อยแล้วบินไปแล้ว เห็นไหมครับบินไปแล้ว easy ต่อมาเราจะสร้าง <laughs> มันอาจจะนั่นหน่อยไป โลกนรก ใช่โลกนรกเหรอ ประตูนรกเปิดเลย สิ่งที่เราต้องเตรียมคือ อันไหนก็ได้ผมว่าก็ถูกเลย แล้วก็ นี่ แล้วก็อันนี้ เปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ บล็อกทอง อ่ะ ไป โอเค แล้วเราก็ไปหา เอา ไม่ไหว เดี๋ยวขอเวลา ไข่ที่เราต้อง ไข่ที่เราต้องการคือไข่ อัน นี้ นี่นะครับ นี่นี่นี่เยี่ยมเยี่ยม อะไรนี่ โอเค ถ้าเราไปไว้ในโลก เอ โลกข้างนอกคือโลกจริงนั่นแหละ มันทำไม่ได้เนาะ มันจะวาร์ปหายไป นี่ ต่อมาเลย แก้ไหม แก้ไหม แล้วก็วางในสโตนตรงนี้นะครับ นี่ และเอา คือพูดชื่อไม่ถูกง่ายๆเลย ไม่ได้เล่น Minecraft มานาน อ่ะ อ่ะ วาง วางทองไปตรงนี้นะ แล้วเราก็เอาทองก้อนมา แล้วก็ เอาไปเลย โยนไปเลย นี่ ง่ายใช่ไหม คือคนสร้างก็สร้างไปนั่น ไป เสร็จละ easy ไป จรวดเราไปถึงไหนแล้ว นู่นจรวดเรา ก็จบคลิป ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับ บาย